อ่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา We are so bad วันนี้จะมาถามความรู้สึกกับเพื่อนทุกคนที่มาในงานเลี้ยงวันนี้นะคะ
อ่า
เริ่มที่คุณ คุณจ๋าค่ะจะรู้สึกยังไงกับการมางานเลี้ยงวันนี้คะ
โอเคค่ะ
ขอสามคำค่ะ
สามคำ
ขอสามคำ
มันยอดมาก
เออต่อไป
มันยอดมากค่ะมันยอดมาก
ต่อไปต่อไป
ตามด้วยคุณเจนค่ะคุณเจนรู้สึกยังไงคะวันนี้
อ่ะเด็กโอลิมปิก
รู้สึกเสียดายเวลาค่ะ
ขอสามคำสำหรับวันนี้ค่ะ
การ์ตูนกู จะดูการ์ตูน
คุณมิ้นค่ะคุณมิ้น คุณมิ้น มิ้นรู้สึกยังไงกับวันนี้คะ
อร่อยดีค่ะ อร่อยดี
สามคำสามคำ
อร่อยมาก
เอา
อร่อยมาก
เอา
ก็ไม่มีอะไรนะคะต่อไปลิตาค่ะลิตา
เอาคุณลิตาค่ะ
ลิตาครับลิตา ลิตารู้สึกยังไงคะวันนี้
รู้สึกดีค่ะ
โอ๊ย
ยังเน่า ขอสามคำขอสามคำสามคำ
พี่นี่ ฮะสามคำ
หนึ่งสองสาม ขอสามคำ
หนึ่งสองสามแล้วแหละ
อ่ะหนึ่งสองสาม
คนสงสัยคนนี้ก็จะขี้อายไปหน่อยนะคะ
อันนี้คือสภาพตัวอาหารลกหลัง
ต่อไปอันนี้เป็น
ต่อมาเป็น รู้สึกยังไงกับวันนี้
รู้สึกอร่อยแล้วก็อิ่มดี
อ่าขอสามคำสำหรับวันนี้
บี้ขอบคุณนะ เอ้ยเกิน บี้ขอบคุณ
อ่า
เออ
เอาต่อไปต่อไป อ่ารู้สึกยังไงกับวันนี้บ้าง
ก็ รู้สึกมีความสุขดี
อ่าสามคำสำหรับวันนี้
สามคำสำหรับวันนี้เหรอ
อ่า
เออ มันยอดมาก
โอ้
เออ ยัดมากนี้หลายคนแล้วนะ
อ่าวันนี้รู้สึกยังไง
เดี๋ยวก่อนคนนี้
เอ้ยเร็วเร็ว
ตรงค่ะตรง
ก็ธรรมดา
เอา
พูดดังๆ
คน
เอาใหม่เอาใหม่
มันดูเหมือนเด็กยังไงไม่รู้อะ
เอา อ่าสามคำสำหรับวันนี้
ขอสามคำค่ะ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
เอาเกินแล้วนี่
เอาเขินแฟนเหรอ
สามคำสามค
สามคำ
เขินเหรอเขินมาเหรอ
ไอ้
ตาย
สามคำเร็ว
ของทำไมเนี่ยแกจะเอาไปลงที่ไหนกัน
ำเอาเถอะ
ทำเล่น
โซเชียลแคม
ๆไม่อันนี้ถ่ายวิดีโอเฉย
แล้วเราจะตอบว่าอะไร
อ๋อ
สามคำไงเหมือนในมีอาโซ
ก็อะไรล่ะ
ความรู้สึกยังไงโอ้
ก็ธรรมดา
เออธรรมดา
ธรรมดาธรรมดาต่อไปคุณดีค่ะเจ้าของงาน
เดี๋ยวเรามาถาม เจ้างาน นี่ถ่ายถ่าย อ่ารู้สึกยังไงกับ
รู้สึกยังไงคะ
ก็
เลี้ยงวันนี้
รู้สึกภาคภูมิใจนะที่แบบพยายามชักชวนเพื่อนมามากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว แต่สุดท้ายก็มาได้แค่สิบเจ็ดคน
อ่ะไม่ไม่ถึงครึ่งห้องเลย
ครึ่งห้องยังไม่ถึงเลยห้องมีสี่สิบคนนะ
อ่า
ดูดูเขาจะนิดนึง
พูดอะไรกับเพื่อนๆที่มาวันนี้
ก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่มาวันนี้ ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ไม่รู้จะจ่ายเงินให้ใครดี
สามคนของหาเงินนะคะ
อ่ะน้องรุ่นล่ะ
ขอสามคำขอสามคำสามค
สามคำเหรอ เอ๊ะ
มันเปลี่ยนเป้าหมายไปเป็นใคร
ำหมดเวลาครับ เราเล่นเราเล่นนะ
เอ๊ะ
โอ้ยนางเอกนะ
นางเอก
นางร้าย
เอาคำว่าอะไรดีล่ะ
นางร้ายทำเป็นเหมือนว่าตัวเองแบบโดนรังแกอย่างเงี้ยเออ
เอาคำว่าอะไรดี สี่คำได้ปะ
เอาเอาสีอะไรก็ได้
สี่ก็ได้ค่ะพิเศษพิเศษ
อยากดูแรงเงา
อยากดูแรงเงาอ๋อเขาเขาติดละคร
ติดละครมา
ต่อไปค่ะคนต่อไป
อีรุ่น
เอาเอาเอาทั้งหมดเหรอ
อย่าเอาทั้งหมดมัน
โอ้ยอีเอิร์ธ
หนักขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยมันตองอยู่
เอาตอนตอนตอนนี้เรายังอยู่ในรายการใช่ไหมครับเรารอคุณรุ่นครับ
คนสุดท้ายค่ะ
แม่งบักตองกลัวกลัว
แล้วเธอบอก
อะไรนี่เขาได้ให้
ตอบ
ตอบอะไร
โอ้โห
ครับ
มาสิมาสิเอาถามมาดิ
ถามถามถาม
เอา
ครับ ไม่ทราบว่าวันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาวันนี้ครับ
อิ่มมาก คุ้มมาก อิ่มมาก
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆทางบ้านที่ไม่ได้มาบ้าง
อ่ามันคุ้มมากอ่ะ
เออ
สามคำนะ
เออคนละอย่างนะครับผมถาม
เอาเหรอ
ถามคนละอย่าง
อ่าได้
เลยครับ
เสียใจด้วย เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็คุ้มจริง
ไม่ดำเราเลยนะ
ๆเออกินกุ้งเยอะมาก
ก็ขอขอสามคำให้สำหรับคลิปนี้นะครับกับคำถามนี้ด้วย
คิดถึงเพื่อน
เดี๋ยวกูขอถามได้ไหม
ไม่กู
คิดได้ไงวะ
กูขอว่า
น่ารักจังเลย
แล้วพวกมึงก็แย่งกันถ่าย
สำหรับสามคำของฉัน สมน้ำหน้า อีเจนนี่
อะไร
ไม่ไม่อีเกียดด
ไอ้เดอะบอมันแย่งกินง้อเขาอ่ะ
เป็นบ้า
ำมากันคนละเรื่อง
ซูมไปหน่อยครับซูมซูมไปหน่อยครับ
เอาใหม่เอาใหม่
มากครับ
ลูกปีปัวเข้าไปนะ
นี่เราพร้อมแล้ว สมน้ำหน้าอีเจนนี่
พร้อมกันไหม
เฮ้ยมึงมึงมึง
นี่เราหกคนเลยอะหกคนหกคนมาพูดทีละคน
มาเลยหกคนหกคนเฮ้ยเอาด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้ว
เดี๋ยวกล้องกล้องยังไม่ครบ
โอ๊ย
นี่ครบแล้ว
เจนี่เรามีอะไรจะบอก
มันไม่ยินหรอก
ก็เหยียบเข้ามาใกล้
มันไม่เห็นไง
เจนี่เรามีอะไรจะบอก สม
น้
ๆหน้าอีเจนนี่ น่ารักอ่ะ เราสะใจ น่ารักอ่ะ
จบรายการไหม
เสื้อฟ้าน่ะ
อย่าเพิ่งจบสิ จะรีบจบทำไม
ทำไมคนเสื้อฟ้าน่ารักจังเลยอ่ะ
ใส่เสื้อด
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เราพาอยากอยากจะพาท่านออกไปเจอแขกพิเศษจังเลยครับ
เขาเดินไม่ได้นะตรงนั้นนะ
พอดีว่าที่เขาคุยโทรศัพท์เจ้าหนี้โทรมาทวงครับ
เอามาจากไหนเนี่ย
ห้องน้ำค่ะ
นี่คือห้องอาหารของเรา
มันมันเป็นอะไรมันคุยอะไร นี่เออเปรี้ยวด่างเช็คอิน
ตอนนี้เราก็ถึงเวลาสมควรแล้ว
ถึงเวลาคิดเงินตามไปดูนะครับว่าจำนวนเงินเราหมดกันเท่าไหร่อุ้ย ตามมาเลยครับ ไม่เดี๋ยวถ่ายภาพรวมหมู่แม่นะโต๊ะ พอครับเดี๋ยวไปถ่ายใหม่จบจบแล้วครับสำหรับคลิปนี้
เด็ก